สมัยพระพุทธเจ้า กุกุสันทะคนอายุยืนตั้งสี่หมื่นปี สี่หมื่นปีเพราะว่าในยุคนั้นเป็นยุควิวัตกัป กับเจริญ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 โลกเพิ่งเจริญขึ้นใหม่ๆเพิ่งเกิดใหม่ สิ่งแวดล้อมอะไรต่ออะไรมันไม่มีพิษมีภัยกินได้แม้กระทั่งแผ่นดิน เอาดินมากินแทนข้าวก็ยังไม่มีพิษ ทีนี้พอขึ้นไปสูงมันเริ่มเสื่อม จากกุกุสันทะโกนาคามนะอายุคนทั้งหลายลดลง เหลือสามหมื่น พอมาถึงกัสสปะเหลือสองหมื่น พอมาถึง โคตมะมีแต่คนบาปพากันมาเกิด อายุเหลือร้อยเดียว เหลือไว้ให้จักพันหนึ่งก็พอได้เนาะ ตั้งสองหมื่นเอาไปหมด ตั้งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเหลือไว้ให้เราร้อยเดียว เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเราจึงบอกว่าอัปปมายุมนุสสานังหิเรยนังสุโปริโส อายุของหมู่มนุษย์นี่น้อยนักหนอ ในความน้อยของอายุนี้แหละ ถ้าเราไม่ประมาท พูดกันบ่อยๆคิดกันเรื่อยๆถึงความตายอย่าประมาทแม้อายุน้อยๆนี้ก็ยังพากันประมาท พากันหลงไหลมัวเมา จนลืมเป็นลืมตาย โหนเฒ่าหลายเติบผลจึงขึ้นสวด ใครยังดีได้หัน เฒ่าๆนี่ขึ้นสวดแน่แล้วเนี่ย ไก่ฟังนางไก่หวยอยู่บนข่อยง่อยบนเดียวแล้วบาดนี่ จักเพิ่นสิทวนลงย่ำใด ความทุกข์ก็ช่วย ความทุกข์มันเปิดเผย ตอนยังหนุ่มยังแน่น ความทุกข์ถูกปิดบังด้วยกำลังวังชา จะเดินจะเหินจะไปจะมาเต้นสามศอกออกสามวาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยเป็นเจ็บออดออดแอดแอด กำลังมันกล้าอย่างหนุ่มความทุกข์ถูกปิดบัง มีแต่หัวแหนหาวบ่มีอุกอังเอาคือสิเฒ่าบ่เป็น พอถึงตอนแก่ เอาแล้วสิมันเปิดเผย มีแต่เจ็บมีแต่ปวด อะไรอะไรมันบอกหูก็บอกตาก็บอก จมูกก็บอกดังก็บอก แขวก็บอกล่นบ้ายล่นไปกินอีหยังก็บ่ได้ แนวเคยแสบก็บ่แสบลิ้นก็บอกเอง ลูกหลานเขาว่าเฮ็ดดีเพราะแห้งเราโตเพิ่นยังว่าจางเจเลดอยู่เพราะว่า เพิ่นลิ้นตายลิ้นเพิ่นเฒ่าเพิ่นบ่จัก นั่นมันบอก ลุกขึ้น เอาก้นเงิ่งขึ้นก่อน ปานนั้นจะหูจักทักที่เทียมาปฏิบัติธรรม ความทุกข์มันเปิดเผยเรียกว่าอปฏิชันนะทุกข์ไม่ไม่ปิดบังแล้ว น้อยๆนี่ก็ยังดีที่พากันไม่ประมาทนี่ แต่ทีนี้มันก็มีอีกบางคน ยังหนุ่มยังสาว รู้จักแสวงหา มีสติปัญญามองเห็นความทุกข์ ปนความสุขอยู่ ดังที่เราเห็นนี่แหละเด็กตัวเล็กๆก็มี ยังเป็นสาวเป็นนางก็มีเป็นหนุ่มเป็นน้อยก็มี นี่คือของเก่า ที่เคยสั่งสมเคยอบรมมาตั้งแต่ปุเรชาติปัจฉาชาติปุเรชาตะปัจจโยปัจฉาชาตะปัจจโย ปัจจัยมาแต่ชาติก่อนๆส่งมา มาถึง ชาตินี้ บุญเก่าที่สั่งสมไว้ เหมือนดอกบัว เมื่อมีน้ำก็ยังลอยอยู่ในน้ำ ใบบัวก็ลอยฟ่องเมื่อน้ำแห้งบัวตาย คนผู้ปรารถนาเง่าบัวหัวบัว ไปขุด มีรากมีติ่งมีเครือตรงไหนขุดหาเอามาต้มกิน เหมือนมันตายหมด ฝนตกมาเหลือรากเดียวมันก็ออกใบน้อยขึ้นมา ฝนตกน้ำพ่อจิงหลิงออกใบหน่อยพิงซิ่งขึ้นมาเอง บุคคลที่มาเกิด ในยุคศาสนาของพระพุทธเจ้า พระสมณโคดม ถือว่าเป็นคนที่แกล้วกล้า เพราะว่าตรงนี้มีแต่คนบาปส่วนมาก ผู้ใดใฝ่ฝันทางศีลทางธรรม แสวงหาทางออก ในอริยญาณธรรมเป็นอริยสาวกปนอยู่ท่ามกลางโลกิยปุถุชน บุคคลเหล่านั้นชื่อว่าแกล้วกล้ามีมีปัญญาปัญญาปารมี มีปัญญาอินทรีย์กล้าพอที่จะเจาะ สภาพแวดล้อมบุคคลแวดล้อมสังคมทั่วไป ให้มาสนใจในสิ่งเหล่านี้ ในยุคของพระพุทธเจ้าของเรานี้โลกยังไม่ลุกไหม้เป็นไฟแต่คนจะฆ่ากันตาย คนชั่วจะฆ่ากันตายจนหมด เมื่ออายุลดลงเหลือสิบปี ทศวัสเสสุ ทศวัสสายุเกสุมนุสเสสุ มนุษย์ทั้งหลายจะมีอายุเหลือสิบปี ปัญจวัสสายุเก มนุสเสสุกุมารีอลังปเตยา เมื่อมนุษย์มีอายุสิบปีเด็กหญิงอายุห้าปีก็จะมีผัว ใกล้นะ ใกล้ อาจจะอาจจะเร็วๆนี้ก็ได้สักร้อยปีข้างหน้านี่อาจจะมีแล้วห้าปีมีผัว โลกนี้จะถึงยุคห้าปีมีผัว แล้วก็จะมืดจับอาวุธมาแข่งฆ่ากัน นอกจากว่า มี บุคคลผู้รู้ธรรมตถาคตปเวทิตัสสะเทเสตา มีบุคคลผู้รู้ธรรมของพระตถาคตแล้วกล่าวแสดงชี้แจง แจ่มแจ้ง บุคคลเหล่านี้จะเป็นลูกตุ้มทวง ทวงความพินาศของสังคมของชุมชนนั้นไว้ ให้ช้าลงแทนที่จะสักร้อยปีอาจจะยืดไปเป็นพันปี หรืออาจจะครบดังกล่าวแล้วถึงห้าพันปี แล้วก็จะเข่นฆ่ากัน เหลือไว้แต่คนดีที่หนีจากสังคมไปทำสมาธิภาวนาเคยพูดให้ฟัง หลังจากนั้นอายุนี่ก็เริ่มใหม่เอง ไปจนถึงอสงไขย แล้วก็ถอยลงมาอีกถึงแปดหมื่น พระศรีอริยเมตไตรก็จะมาตรัสรู้ คนทั้งหลายก็จะได้ อาศัยหลักธรรมอันนั้นประพฤติธรรม โดยมีพื้นฐานไปตั้งแต่เดี๋ยวนี้ แล้วก็จะ ดับขันธ์ดับกิเลส ไม่แอบอิงอาศัยโลกนี้โลกไหน ไม่มีการไปไม่มีการมา อัสดงคตแห่งวิญญาณ สังขารทั้งหลายเข้าไปสงบ สัญญาทั้งหลายเวทนาทั้งหลาย ก็ดับเย็นรูปกายก็แตกสลายวิญญาณอัสดงคตไม่แอบอิงอาศัย มันก็ต้องส่งไปตั้งแต่เดี๋ยวนี้ พวกเราทั้งหลายมาประพฤติปฏิบัติธรรมมาจำศีลเดี๋ยวนี้ มารอยบาปมาลอยบาปมาปลงบาป ไม่ใช่มาล้างบาปนะมามาปลงบาป มาละลายบาป มาเพิ่มบุญ วันอุโบสถ อุปะเข้าไปโอสถะเยียวยารักษา อุโบสถก็แปลว่าเข้ามาเยียวยารักษาใจ ใจมันมีอะไรมันมีบาปมีความชั่ว มาเยียวยารักษาละลายบาป ปลงบาป มีมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าเรายังไม่มี